วันนี้นะครับเราจะมาทำเนื้อย่างบนแผ่นเกลือหิมาลายันนะครับเกลือสีชมพูนะครับเป็นเนื้อวัวออสเตรเลีย True Aussie Beef นะมาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์การกินวัตถุดิบมีอะไรกันบ้างครับ
ผู้กินกับ
ได้แรงอก
อย่างแรกนะฮะแน่นอนต้องเป็นแผ่นเกลือหิมาลายัน
ผมเลือกยี่ห้อ Kurera
ที่จัดอยู่ในหมวดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเกรดพรีเมียมครับที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือเนื้อครับวันนี้เราใช้เนื้อสันใน Tenderloin True Aussie Beef นะบริเวณสะโพก เอามาหั่นพอดีคำไม่บางหรือหนาเกินไป
และตับไก่นึ่งเกือบสุกนะย่างอีกนิดเดียวอร่อยพอดีกินครับ
มีผักดองซะหน่อยนะแก้เลี่ยนเอาแบบที่คุณชอบเลย แล้วก็มีหอมซอยนะผสมกับ plain โยเกิร์ตนะครับเหยาะ mayo sauce เข้าไปหน่อยรสชาติดีเลยละครับ และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือไข่ไก่นะฮะไข่ไก่สดไข่ไก่จากฟาร์มแม่ไก่อารมณ์ดีครับ หลังจากที่เราวางแผ่นเกลือหิมาลายันบนเตาย่างให้ร้อนนะครับเราก็คีบเนื้อของเรานะวางบนแผ่นเกลือครับ ระหว่างนั้นนะครับเราก็ตอกไข่ใส่ถ้วยครับ นี่ฮะไข่สดของเรา
โอ้ไข่แดงสวยมากเลยนะครับ
เป็นไข่คุณภาพนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตีไข่ เพื่อเตรียมเอาไว้จุ่มเนื้อที่ย่างของเราเพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับสูตรนี้ใครจะลองทำตามหรือไม่ทำก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยครับ สำหรับข้อดีของการย่างเนื้อบนแผ่นเกลือนะครับเราแทบจะไม่ต้องเติมเครื่องปรุงใดๆเลยนะครับเพราะว่าความเค็มที่ดีของเกลือหิมาลายัน จะซึมเข้าไปในเนื้อคุณภาพของเรานะฮะเพิ่มรสชาติที่พอดิบพอดี แนะนำให้ย่างเนื้อแค่มีเดียมแรก็พอนะเพราะว่าเนื้อส่วน Tenderloin เนี่ยถ้าย่างแค่มีเดียมแรเนี่ยกำลังนุ่มพอดีเลยครับ เมื่อสุกได้ที่แล้วนะครับก็คีบมาจุ่มกับไข่สดของเรานะครับคนเข้าไป แล้ว คีบเข้าปากครับ นุ่มอร่อยจริงๆครับ ชิ้นต่อไป ลองสังเกตดูนะครับว่าเนื้อสันใน True Aussie Beef ของเราเนี่ยจะมีมันแทรกนะฮะเพราะส่วนนี้เป็นส่วนที่นุ่มและแพงที่สุดของวัวเลยนะครับ เป็น เนื้อ Aussie แท้ๆนะครับส่งตรงมาจากออสเตรเลียเลยครับ เคล็ดลับนะครับถ้าย่างแล้วก็ปาดบนแผ่นเกลือนะฮะความเค็มก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับเสร็จแล้วก็จุ่มไข่ ใส่ปากครับ อร่อยจริงๆครับอย่าลืมนะฮะ เพิ่มรสชาติด้วย หอมใหญ่โยเกิร์ตและมาโยซอสนะฮะ สำหรับมื้อนี้ บอกได้คำเดียวว่าฟิน
ได้แรงอก